อะไร ว่าอะไร
คุณผู้ชมถามว่าข้างหลังทีมงานเหรอ
อะไรนะ ถามว่าไงนะ
ข้างหลังทีมงานเหรอ
ข้างหลังทีมงานคืออะไร
นึกว่าพระพุทธรูป
ทำไมอ่ะ คือรถแห่
ผมอยู่
รถแห่
ก็เหมือนพระ
อ๋อ
ระวังระวังระวัง
โอ้
ผู้ชมเขานึกว่าเป็นพระพุทธรูปครับเวลามี
อ๋อแห่งาน
มีแห่แล้วจะมีพระพุทธรูปตั้ง แล้วผมมองมาพอดี
ยืนนิ่งมากเลย
เออข้างหลังก็เหมือนจริงครับคุณผู้ชมฮะยิ่งมองก็ยิ่ง
ทำนิ่งทำนิ่ง ทำไปนิ่งๆไม่กระดุกกระดิก
แล้วสีส้มเหมือนพระพุทธรูปนะครับคุณผู้ชม
นี่ว่ากันมากอันเนี้ย
ประชาชนช่างสังเกตครับพอเห็นอะไรนิดหน่อยก็